มาแล้วค่ะ วิธีการแก้ไขการกรอกรายได้ต่างๆที่ทุกคนนะคะ มีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยครูป้อมจึงทำวิธีแก้ปัญหามาให้ทุกคนนะคะ ตรงเนี้ยเราจะต้องเข้ามาตรงแดชบอร์ดนะคะ แล้วก็มาตามหาคำว่ายอดเงินที่ได้รับนะคะ เราเลือกกดเข้าไปเลย แล้วก็ดูตรงฟันเฟือง ขวามือบน กดเข้าไปตรงฟันเฟืองเลยค่ะ เสร็จแล้วมันจะวิ่งเข้าสู่หน้านี้นะคะ ให้เรามากดแตะสิ่งที่เราต้องการแก้ไขนะคะสำหรับตัวสีเทาๆ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะแก้ไขเองได้ต้องส่งหาเจ้าหน้าที่ น้องคนนี้กรอกวันเดือนปีเกิดผิด วิธีการแก้ไขกดอัปเดตเลยนะคะ กดแล้วนะคะ เขาก็จะเด้งมาที่หน้านี้เลยนะคะ ให้สังเกตคำว่า Contact Payout Support นะคะ กดไปตรงปุ่มสีฟ้าๆ น้ำเงินตรงนี้เลย แล้วก็จะมาหน้านี้ จะเป็นฝ่ายสนับสนุนการรับชำระเงินนะคะของ Facebook เรามาเลือกหัวข้อแรกเลยนะคะ เราจะเลือกการสมัครนะคะ แล้วเราก็ไปกดคำว่าฉันมีคำถามอื่นนะคะ เพิ่มเติมเข้าไปนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดตัวนี้ค่ะ เพิ่มไฟล์เข้าไปนะคะ ก็คือไปเลือกไฟล์ที่มีปัญหา ซึ่งยืนยันว่ามันเป็นวันเดือนปีเกิดของเราผิดนะคะ แล้วก็บัตรประชาชน ใส่ไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษ และวิธีการใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ มาดูกันเพิ่มเติมอีกทีนึงนะ ตัวนี้นะคะ ครูป้อมจะแนะนำให้ทุกๆท่านเนี่ย ใช้แอปพลิเคชัน Google Translate นะคะ ก็คือตัวแปลภาษาของ Google นั่นเอง กรอกภาษาไทยไปแล้วก็มา Copy ตัวที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เราบอกเขาไปเลยค่ะว่าเรากรอกวันที่ผิดไปวันไหนช่วยแก้ไขให้เราด้วย แล้วก็ระบุวันที่ที่เราเป็นวันเกิดของเรานะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะใช้ประกอบกับบัตรประชาชน ซึ่งเราจะส่งให้เขาด้วยนะ ใช้ Google Translate ง่ายๆนะคะ เรากรอกเป็นภาษาอังกฤษไม่เป็น เราก็ใช้ตัวแปลภาษาให้เป็นประโยชน์นะ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้กดคำว่าส่งเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เรามาตรงคำว่ากล่องข้อความการสนับสนุน ซึ่งอยู่ตรงหน้าเมนูนะคะ กดเข้าไปเลยแล้วก็ไปดูข้อความนะคะว่าได้ส่งไปแล้วหรือยังนะคะ ตัวนี้คือส่งไปแล้วนะ เราต้องรอเขาอัปเดตกลับมานะคะว่าเขาจะปรับเปลี่ยนข้อมูลให้เราเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ทีนี้มาดูวันที่กันนะคะที่เขาส่งกลับมา เขาบอกข้อความเราแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวครูป้อมจะพาไปเช็คนะคะว่าจากวันที่ สิบเก้า แล้วเปลี่ยนไปเป็นวันที่ ยี่สิบ เนี่ย เขาเปลี่ยนให้เราจริงๆหรือเปล่านะคะ มาเช็คกัน นี่เลยค่ะ เปลี่ยนเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็คือ เอ่อ ไม่ต้องกังวลนะคะ หากเรากรอกข้อมูลผิดไปถึงแม้จะเป็นตัวที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ตัวที่มันเป็นสีเทาๆอะค่ะ ให้เราคือรวบรวมทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ผิดปกติทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็กรอกบอกเขาตรงนี้นะคะ ว่าเราต้องการแก้ไขข้อมูลอะไรบ้าง หากเราผิดหลายข้อ ก็ให้เรากรอกเป็นข้อๆนะคะว่า อ่า ข้อที่หนึ่ง เรากรอกอันนี้ผิดนะ แก้ไขให้เราหน่อย และข้อที่สอง เราก็อาจจะเป็นกรอกบ้านเลขที่ที่อยู่หรือบัตรประชาชนผิดเนี่ย ให้กรอกเป็นทีละหนึ่งข้อ สองข้อ สามข้อนะคะ คือเราจะยื่นทีเดียวก็ได้ แต่หลักฐานของเราอ่ะจะต้องครบถ้วนในการส่งให้เขานะคะว่ามีอะไรบ้างที่ผิดพลาด ฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้เป็นวิธีที่สามารถที่จะแก้ไขทุกอย่างในการกรอกเพื่อรับเงินจากทาง Facebook นะคะ ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยเอาวิธีนี้ไปแก้ไขปัญหานะคะ ครูป้อมคาดว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ หากมีความสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวครูป้อมจะมาช่วยตอบคำถามสำหรับทุกคนนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ